พักร้านกาแฟก่อนนะคะ ข้างนอกไม่ไหวอากาศร้อนมาก ป้าป้าเฟิร์น ยิ้มหน่อย พักดื่มกาแฟค่ะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก อุ๊ยแม่มีที่นั่งอ่ะเอาเขานั่ง เด็กๆกินอะไรพี่ อ๋อขอบคุณครับยังลูก ขอบคุณครับเออขอบคุณยายหนู เฮ้ยมีลูกอมยิ้มลาบูบูเห็นไหมนะ
ใช่
เออ
แค่ตันพอเหรอลูกพอเหรอต้องเอาเดียวพอเหรอ
อ้าวมีบูป๊อปมาร์ทด้วยค่ะ ตัวเล็กหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบตัวใหญ่หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ นี่ ยายก็ซื้อของให้หลาน
อย่าอย่าอย่า
ร้านกาแฟกว้างมากเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมากเลยตอนนี้ค่ะ เฟิร์นข้างในสวยมาก พี่เขาซื้อของให้อยู่ขนมกินขนมอยู่